ที่จะโดนใช่ไหมผิดพลาดกันได้ทั้งนั้นนะครับ คุณเอา เข้ามาโชว์อย่างนี้นะครับมันเข้าข้ออยู่แล้วถูกไหม เข้าข้อกฎหมายอยู่แล้ว เพราะฉะนั้น ไม่มีรอดแน่นอนบอกได้เลยนะครับแล้วก็ คนที่เขา มาใหม่นะครับเขาก็ ประสานงานแล้วก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีโอ้โหคราวนี้แหละ บันเทิงกันแล้วนะครับ FC นะ คราวนี้จะลามไปถึง นะครับ หม้อไฟ <laughs> เราอาจจะได้กินหม้อไฟกันแล้วงานนี้ FC นะ เห็นไหม วกไปวนมาก็ต้องเข้าตรงนี้นะครับ ไม่มีหรอกที่จะไม่เข้านะครับมันเข้าหัวข้ออยู่แล้วนะครับ FC นะ มันถึงวาระแล้วอะนะมันนานแล้วล่ะถึงวาระแล้ว มันก็ต้องว่ากันไปก็ หลายจุดอะว่าง่ายๆนะเขาก็โดนเยอะเหมือนกันอะขาเนี้ย นะแต่ว่ามันนานถึงไง นานถึงคิว หลังๆก็เริ่มใกล้ชิดเข้าไปอีกหน่อยนะครับก็เยิบเข้าไปอีกนิดนะชิดเข้าไปอีกหน่อยก็มาใกล้ๆเขาเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็จะมาถึง ใช่หม้อไฟโดนเต็มๆ กรรมตามสนองใช่ครับผมนั่นเลยนะครับนะคุณจันทนาหม้อไฟโดน ก็ต้มยำกุ้งอะนะอร่อยอร่อยไม่ต้องกลัวหรอกอร่อยแน่นอน งานนี้นะครับก็ถึงวาระแล้วล่ะน่าแอดว่านะมันถึงวาระแล้วล่ะ ที่จะต้อง อยู่ในสภาพที่ตัวเองเคย ช่วยเหลือคนนู้นคนนี้นะครับสำเร็จบ้างไม่สำเร็จบ้างนะครับก็วิบากกรรมเขาทั้งนั้นแหละแอดว่านะ เขาก็เป็นคนเป็นตัวตั้งตัวตีหลายเรื่องอยู่เรื่องนู้นเรื่องนี้เขาก็ดำเนินการทางนู้นทางนี้บ้างนะ สุดท้ายก็ต้องมาลงที่ตัวเองนี่แหละนะครับ นะ มันชัดเจนอยู่แล้วเขาบอกแล้วนะครับว่า ยังไม่ถึงเลยนะครับ ยังไม่ถึงบ้านนะครับคุณรัศมี คือแล้วก็ตามทางมาเนี่ยเขาขึ้นไลฟ์ไม่ได้หรอกแอดบอกเลยขึ้นไลฟ์ไม่ได้เพราะว่าสัญญาณไม่มี <laughs> นะ สัญญาณไม่มีก็ฟังแอดไปก่อนแล้วกันนะครับ สัญญาณไม่มีเพราะแอดเคยทดลองดูแล้วนะครับ ใช่ใช่ครับผมมาช้าแต่มาชัวร์ นานแล้วนะแอดพูดได้เลยว่างานนี้มันนานแล้วนานมากแล้ว น่าจะเป็น2 ปีแล้วมั้งนะแอดเดานะน่าจะ2 ปีไปแล้วล่ะ ก็คือพูดง่ายๆนะ เรื่องนี้เราไม่พูดถึงไปนานแล้วบอกตรงว่ามันเรื่องเกี่ยวกับไอ้ตรงสามเหลี่ยมทองคำเนี่ยมันเราไม่ได้พูดมานานแล้วแล้วเราก็คิดว่ามันคงจะจบไปแล้วล่ะ ก็ปล่อยให้มันเข้าสู่ขบวนการแล้วขบวนการมันก็ผ่านไปแล้วด้วยไง เขาก็ลงโทษปรับเปิบอะไรกันไปเรียบร้อยหมดแล้วก็คือไม่มีอะไรเราก็ไม่ได้พูดถึงแล้ว อยู่ดีมาวันหนึ่งครับอยู่ดีๆมาวันหนึ่งครับเขาเอามาเปิดเฉยเลย เอามาเปิดเอามาฟาดเฉยเลยงงเหมือนกันนะแอดว่าก็งงนะจริงๆเราจะไม่อะไรแล้วล่ะก็คือปล่อยไปแล้วก็คือมันจบไปแล้วไง แต่กรรมอะนะคนเรามันจะมีกรรมมันก็ต้องมีเหตุมีผลของมันขึ้นมา เหมือนกับเป็นการ อะไรเขาเรียกอะไรก็คือเหมือนดลบันดาลอะกรรมดลบันดาล FC อยู่ๆก็ตัวเองก็ไม่รู้คิดยังไงผีหาซาซานเข้าสิงหรือเปล่าไม่แน่ใจนะก็เกิดการฮึกเหิมเกิดการเอาออกมาโชว์ เอาออกมาโชว์นู่นนี่นั่นเอามาให้เห็นว่านี่ไงเขาจะดำเนินการเขาจะจัดการเรื่องนู้นเรื่องนี้โอ้โหไปกันใหญ่นะครับตอนนั้นน่ะ นั่นแหละน่าจะเป็นอย่างนั้นนะ เอ้าพอเราเห็นเอ้าอะไรวะอยู่ๆก็เอาออกมาจริงๆเราไม่อะไรแล้วนะเรื่องนี้ก็คือตัดผ่านไปแล้วก็คือไม่มีปัญหาก็คือไหนๆมันผ่านไปแล้วก็ไม่อยากไปรื้อฟื้นใช่ไหมก็ปล่อยไป แต่อยู่ดีวันดี วันดีคือดียังไงไม่รู้เอาออกมาโชว์ซะงั้นแล้วก็ทุกคนก็แหม กระโดดงับกันงับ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 เลยกระโดดงับไอ้สิ แม่นอกไส้ก็งับ หน้ากากก็งับ นะโอ้โหงับกันเพียบเลยตรงนั้นนะโอ้โชว์กันน่าดูท้ากันเหยิงหยังเหยิงหยังนะครับมาโชว์เนี่ยจริงมาเลยเอามาเลยโชว์กันเป็นไง นั่นแหละเป็นผลของการตรงนั้นนะ FC นะ หลายคนนะที่จะโดนแบบนี้นะเอาโดนเอาพูดง่ายๆแล้วเขาได้จากใครมาล่ะถูกไหมในเอกสารนั้นเขาได้จากไหนมาก็ เขาเป็นคนทำเรื่องนี้เองนี่เขาก็มีไงแต่จริงๆเนี่ยถ้าคดีมันจบนะทั่วไปนะ FC นะคดีมันจบปุ๊บเขาจะรวบรวมหลักฐานรวบรวมเอกสารทุกอย่างก็จะส่งคืนให้ลูกความไปส่วนมากจะเป็นอย่างนั้นแอดก็ยังได้คืนเลย พอจบคดีของแอดเนี่ย ทนายของแอดเนี่ยนะเขาก็จะรวบรวมเอกสารทุกอย่างที่ทำไว้อะของเขานะ่ะเขาก็จะมาส่งคืนให้แอดหมดเลยเขาจะไม่เก็บไว้มันคดีมันจบแล้วไงแต่อันนี้ ดันเก็บเอาไว้นะมันเป็นห่อข้างแค่นะอันนั้น <laughs> เขาดันเก็บเอาไว้ FC ก็ไม่รู้เขาคิดยังไงนะไม่รู้เหมือนกันเขาคงคิดว่าอันนี้มันคงมีประโยชน์สำหรับเขาที่ไหนได้ มันเป็นระเบิดเวลา FC มันเป็นระเบิดเวลา อันนั้นนั่นแหละย้อนกลับมาแทงตัวเอง โอ้เป็นไปได้ FC เรื่องนี้มันไม่น่าเป็นไปได้แต่ก็เป็นไปแล้ว รับแล้วตอนนี้นะ เต็มบอกได้เลยนะครับว่าจะไม่แล้วเชียวนะ <laughs> สุดท้ายก็นะ ก็อย่าให้เขาขัดศรัทธาแล้วกัน FC นะ ไหนๆเขาเสนอมาแล้วก็อย่าให้เขาขัด ก็ว่ากันไปตามนั้นนะแล้ว พูดง่ายๆนะ รื้อฟื้นตรงนี้ก็ตรงนี้เฉพาะงานนี้นะ ถ้าสาวลงลึกกว่านั้นถ้าสาวลงไอ้ลงสามเหลี่ยมนะ FC โดนเยอะโดนกันอีกเยอะจริงๆใครที่มีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องพวกนี้โดนหมด บอกได้เลยโดนหมด FC แต่คราวนี้เขาจะเอาตรงนี้ก่อนเนี่ย ตรงอื่นไม่ว่ากัน คือต้องให้ทางเจ้าของที่ นะเขาดำเนินการตรงนั้นนะแต่อันนี้เราเล่นตรงนี้ก่อน เล่นโชว์ของก่อนนะ <laughs> มีของดีคุณโชว์ใช่ไหมโชว์ก็จัดไป จัดไปนะครับโชว์แล้วจัดไปนั่นแหละ แล้วมันเข้าไหมถามว่าเข้าไหมเข้าครับ เข้าเต็มๆนั่นอ่ะเขาเรียกว่า สี่เท้ายังรู้พลาด นะนักปราชญ์ยังรู้พลั้ง สองเท้าโดเดก็ย่อมเซไปบ้าง นะมันมีอยู่แล้วนะครับมันพลาดอยู่แล้ว FC ใช่ไหมคุณจะเก่งแค่ไหนถูกไหมล่ะ จะเก่งแค่ไหนยังไงก็ พูดง่ายๆคุณก็ต้องมีผิดพลาด เขาเรียกว่าหมองูน่ะเก่งใช่ไหมล่ะก็ต้องตายเพราะงู ใช่เขาร้ายมาก เขาบอกว่าเขาจะทำเป็นตัวอย่างเขาพูดงั้นน่ะ จะยึดที่ นะ เอาคืนสู่หลวงเขาว่างั้นนะโอ้โหเขาทำทุกอย่างคือกะไม่ให้มีบ้านอยู่เลยเขาพูดเลยกะไม่ให้มีบ้านอยู่เลยเขาบอกอย่างนั้นเลย กะเอาตายเอาตุย จัดมันใช่ไหม กะเอาตุยเขาบอกแบบนั้นเลยกะเอาตุยเขาว่าอย่างนั้นเลยแต่สุดท้ายเป็นไง อยู่ไหมไม่อยู่ครับไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย FC วันนั้นน่ะวันนั้นที่เขาเอามาโชว์เอาเอกสารมาโชว์ใช่ไหมล่ะเขาก็ไม่ลงรถนะ FC นะบอกได้เลยเขาไม่ลงรถนะสวัสดีครับคุณแม่สุมนนะเขาไม่ลงเลยเขาก็จอดอยู่ข้างๆนั่นแหละวันนั้นน่ะ วันนั้นที่มาดูที่ เอาไอ้หน่วยกลางมาดูด้วยที่ลานองค์ปู่เขาก็มาดูกัน วันนั้นเอกสารพร้อมเลยถ้าเขาลงมาเขาก็ต้องเห็นถูกไหมล่ะแต่ดันเขาไม่มาครับเขาไม่เห็นครับ เพียงแต่ลูกน้องเขาเห็น แต่ปัจจุบันนี้น่าจะเป็นอริกันไปแล้วล่ะ <laughs> เขาก็เห็น นะแอดก็ดูเอ้าเขาไม่ลงรถเลยนี่นะเขาไม่รู้เขาเล่นตัวหรือเปล่าเขาน่าจะมาดูนะเพราะว่าหลักฐานมัน ทนายของเราเอามาดูอยู่เอามาให้หน่วยกลางเขาดูอยู่ เขาก็เอามาเช็คมาดูนู่นนี่นั่นน่ะ ก็ไม่มีอะไรเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรโดยซ้ำเขาเห็นปุ๊บเขาก็ไม่รู้ไม่พูดเลย เขาบอกว่าแล้วศาลตัดสินยังไงเขาก็ถามแค่นี้เขาบอกว่าเอาตามนั่นแหละเขาว่างั้น <coughs> เรื่องตอหม้อไม่เห็นตามเลย เขาบอกจะตามเรื่องตอหม้อก็มาดิ มันไม่เกี่ยวแล้วอ่ะพูดง่ายเพราะว่ามันเป็นส่วนหนึ่งไปแล้วไง นะครับ คือถึงศาลในฟงท่านจะสั่งนะครับแต่เขาไม่ได้สั่งเรื่องนี้ เขาสั่งแค่รื้อถอนออกไปเฉยๆถูกไหมรื้อถอนแล้วก็แล้วกัน เห็นไหมรื้อถอนแล้วก็แล้วกันแล้วคิดดูสิ ถ้าเขาสู้ดีๆเนี่ย FC นะ ถูกไหมเขาสู้ดีๆเนี่ยมันก็จบมันก็ชนะงานนั้นน่ะ ใช่ครับไม่ลงจากรถเลยแอดก็ยืนอยู่ตรงนั้นด้วย <laughs> มีแต่ลูกน้องเขาลงมาแล้วเขาก็ถามนู่นถามนี่ถามก็ถามมันไม่ได้มีปัญหาถ้าอยากดูก็ดูเพราะเอกสารวันนั้นพร้อมที่จะให้ดูอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นสคไม่ว่าจะเป็นอะไรละมีพร้อมให้ดู เขาก็ไม่มา ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาไปหามาจากไหนถึงเขาบอกว่าไม่มีแต่ทำไมเราไปเอามาทำไมมันมี FC แค่นี้เอง ทำไมมันมีอ่ะ ทำไมเขาไปเอาทำไมไม่มีถามตรงๆถามตรงเนี้ย งงไหม เขาไปหามาเขาบอกไม่มี มันเชื่อถือไม่ได้เอ้าเชื่อถือไม่ได้แล้วมันมีดอกเห็ดขึ้นได้ยังไงถามหน่อย แค่นี้ คือจริงๆถ้ามันเป็นของปลอมนะ FC นะเขาก็ไม่มีสามารถจะไปออกดอกเห็ดได้เอาอะไรมาปักเปิกได้นะ แล้วตอนนั้นก็มาทุกหน่วยงานด้วยทำไมเขาทำได้ แค่นี้ดูกันง่ายๆว่าเขาบอก ชิวๆอ่ะ แบบชิวๆอ่ะชิวๆตรงไหนนะครับ <laughs> ชิวๆสำหรับเขานะสิไม่ใช่สำหรับเรานะสำหรับเขาชิวๆอ่ะ นี่แหละผลของการกระทำของเขาไงเขาก็ยังแถไปอีก มันไม่มีหรอกถ้ามันมีมันโอมันเขาจะไปสั่งได้ยังไงเขาว่างั้นไม่มีศาลในฟงจะสั่งได้ยังไงนู่นนี่นั่นเห็นไหมเขาก็อ้างไปอย่างนั้นเอาก็คุณเอาหลักฐานไปแบบนั้น มันก็ต้องออกแบบนั้นสิถูกไหม ง่ายๆเลย FC ถ้าคุณไปเอามามันก็จบแล้วป่านนี้ องค์ปู่ก็ยังอยู่เลยบอกง่ายๆป่านนี้ก็ทำสีทำอะไรอยู่ที่นี่เสร็จไปหมดแล้ว ใช่ไหมมันก็คงไม่ได้เป็นแบบนี้ไม่คงจะช่างค้างกัน มันก็คงจะไม่เงียบเหงากันอย่างนี้หรอก จริงๆก็ควรจะอยู่ตรงนี้ด้วยเพราะมันเป็นตรงนี้มันเป็นแหล่งกำเนิดเรื่องราวทุกอย่าง แต่คุณสู้ยังไงไม่รู้ แต่ตอนแรกบอกโอ้เราสบายมากเขาว่าสบายจริงๆไม่มีปัญหาเลยเขาดูจากเรื่องราวแล้วเนี่ยนะให้สู้แบบไหนยังไงเขาบอกโอ้ยสบาย แล้วตอนหลังก็บอกว่า นี่ไง ผมมีบุญคุณนะ มีบุญคุณเพราะอะไรก็ไม่ให้ติดคุกไงโอ้โห ปวดหัว ไม่ให้ติดคุกไงเขาช่วยได้นะเนี่ยไม่คิดถึงบุญคุณเขา อย่าลืมนะ FC นะ ยังไงก็ไม่ติดเพราะอะไรก็เพราะหนึ่งมันเป็นความผิดครั้งแรก แล้วเขาก็ต้องออกมาในรูปแบบความก็คือยอมรับ ถูกไหมยอมรับว่าผิด แล้วจะไปติดคุกได้ไงก็ครั้งแรกอะถูกไหม มันก็จะเป็นออกรูปแบบเดียวกันแบบนี้เลยออกรูปแบบเดียวกันเลย ขนาดข้างบนนะเขาอุทธรณ์นะข้างบนเขาอุทธรณ์บอกว่าต้องจำ เห็นไหม เขาอุทธรณ์เองเลยเขาต้องบอกว่าต้องจำอัยการอุทธรณ์เองเลยบอกต้องจำ ศาลอุทธรณ์ออกมาก็คือ ต้องยืนตามศาลชั้นต้น นะก็จบเลย จบ ไปต่อไม่ได้ ก็มันเป็นความผิดครั้งแรกไง FC เขาก็ต้องว่ากันแบบนั้น ก็เหมือนกันกับอันนี้แหละ อันนี้แหละ ยอมรับก็คือจบ ยอมรับเขาก็ ถ้าไม่ยอมรับสิก็สู้สิโดน แต่อันนั้นอ่ะ ของยังใหญ่เนี่ย ถ้าเขาสู้เนี่ย ชนะ ไอ้กล้าฟันธงแล้วว่าชนะแน่นอน ถ้าไปหามาจริงๆอ่ะ ถูกไหมไปหามาได้เนี่ย แบบตอนหลังที่ไปหามาเนี่ย ก็ยังได้เลย ใช่ครับผมนั่นแหละ ใช่ก็ตัดสินไปตามหลักฐานยังไง ก็ถูกต้องแล้วไง ก็ตัดสินตามนั้นนะให้มาเท่าไหร่เขาก็ตัดสินตามนั้น ใช่ไหมล่ะมาขัดแย้งอย่างอื่นไม่ได้เขากล่าวโทษมา คุณก็ต้องแก้ข้อกล่าวโทษ ข้อกล่าวหาเขา ข้อกล่าวหาเขายังไงใช่ไหมคุณก็ต้องมาหักล้างให้ได้ ใช่ไหมถ้าคุณไม่มีอะไรคุณจะไปหักล้างได้ไง เอาของเก่ามา คือเขาให้ไปยังไง คุณก็เอาไปอย่างนั้นเลย เห็นไหมล่ะ มันชัดเจนไหม FC ให้ไปอย่างนั้นเลย แล้วก็บอกว่าเขาไปคัดมาแล้วมันไม่มี เอ้าไม่มีได้ไง ก็คนไปคัดมันทำไมมีอ่ะ เห็นไหม แล้วเขาก็ถาม เสมียนตรงนั้นเนี่ยก็ถามเลยว่า ก่อนหน้านี้มีคนไปคัดไหม เขาบอกไม่มี ถ้ามันมีสมุดเล่มหนึ่งนะ FC นะ มันมีสมุดเล่มหนึ่งที่ว่าใครไปคัดก็ต้องลงชื่อเอาไว้ เพื่อจะอะไร เสียค่าธรรมเนียม20 บาท เห็นไหมเขาจะจดไว้แล้วก็จะมี บิลเงินสดนะเอามาให้20 บาทนะมันก็จะฟ้องเลยว่า คุณมาขอคัดลอกจริงๆ มันก็จะมีค่าธรรมเนียมให้อยู่ถูกไหม ไม่มีไง ก็ถามก็แล้วว่าก่อนหน้านี้มีคนมาไหมเขาบอกไม่มีเลยหลายปีไปแล้ว เฉพาะตรงนี้ไม่มีขอเลยอ้าวมันก็จบแล้วคุณไปขอที่ไหนวะเนี่ย คุณไปขอที่ไหน คุณบอกคุณไปขอที่ไหน ถ้ามันมีมันก็จะฟ้องว่ามี ถูกไหมล่ะ มันไม่มี ฟ้องก็ได้อยู่แล้ว คุณมีอำนาจที่จะจัดการอยู่แล้ว เพราะในหัวข้อของศาลไลฟงท่านก็จะมีระบุเอาไว้ว่าให้คุณไปถ้ามีก็ไปคัดลอกมาได้เขาให้สิทธิที่คุณจะไปคัดลอกมาได้ ก็ให้อยู่แล้ว เขาระบุไว้ให้ด้วย ระบุในช่องด้วยว่า คุณเอาเอกสารเนี่ยไปยื่นให้กับกรมที่ดินให้ที่ดินไปคัดลอกเอาเอกสารมา แต่ มันไม่ไปนะ FC <laughs> แล้วก็มาอ้างบุญคุณกันบอกว่านี่ไง ก็ช่วยไม่ให้ติดนี่ไงโอ้โห เจ็บปวดไหม FC ตอนนี้ก็คือกรรมตามสนองตัวเองแล้ว เป็นยังไงตามกรรมสนอง